สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาตอบคำถามกัน อยากรู้แต่ไม่อยากถาม จะถามเขาเขาก็คงไม่ตอบ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเองเลยว่าจริงๆแล้ว ตัวตนของเขาคนที่คุณคบ ตัวตนจริงๆ เขาเป็นคนนิสัยแบบไหน ในภาพลักษณ์ที่เรามองแค่รูปโปรไฟล์ แค่เห็นเขาหรือคุยกันทางแชทอาจจะบอกไม่ได้ว่าตัวตนของเขาจริงๆ เขาเป็นคนแบบไหน keep look หรือเปล่า สร้างภาพไหม ทำตัวให้ดูดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้น คำถามมาจากใต้คลิปค่ะ คุณถามมาอาจารย์ก็ตอบให้นะจ๊ะ มากันที่ธาตุต่อมา ธาตุนี้ให้ธาตุน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำน้อยใจ เดี๋ยวน้ำน้อยใจบอกน้ำสุดท้ายอีกแล้ว อันนี้น้ำไม่สุดท้ายจ้ะ ให้น้ำก่อนนะคะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก มาดูตัวตนของคุณที่ผ่านมาค่ะ ขอดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก่อน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบ้าง อ่ะโอ้ อ่ะ ขอดูน้ำที่ผ่านมา The Lover รักกันนะ รักกัน แต่ความรักนั้นเป็นรักของเราสองสามคนไหมเป็นความรักที่คุณโดนแทงข้างหลัง หรือคุณแทงข้างหลังเขาไหม รักที่เขาก็ยังไม่ได้เลือกเรา เราเองก็ยังไม่ได้เลือกเขาไหม หรือเป็นความรักชนิดไหนกัน <laughs> เออมันเป็นความรักแบบไหนวะ อ่ะ ไพ่ของคุณเป็น Lover ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุนนะคะ ธาตุเดน อ่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ลมเมถุนตุลกุมรักของคุณเป็นแบบไหนเหรอ รักของคุณที่ผ่านมาเหมือนว่าเรารักเขาเราทุ่มเท ไพ่เป็น vice versa ได้ เราทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจหรือเราไปตามจีบใครสักคน แล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาสักเท่าไหร่ ทำให้คุณนอนเป็นสี่ดาบอยู่ตรงนี้ เหมือนว่าที่ผ่านมาเราทำเยอะละ เราพยายามทำหลายๆอย่าง เราพยายามทุ่มเท ทุ่มกายทุ่มใจ ให้อ่า ให้ ให้ความสนใจกับเขามากให้ความรักกับเขามาก แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมา มันอาจจะไม่ได้ เป็นสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งคุณอยากให้เขาเติมเต็ม แต่เขาไม่เคยเติมเต็ม มีแต่คุณไปเติมเขาจนเขาเต็ม <laughs> หรือเปล่าน้ำ หรือในความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันมีคนที่ไม่พูดความจริงต่อกัน มันมีคนที่กักกักกันไว้ มันมีคนที่แอบปิดบังซ่อนเร้นหรือพูดอย่างทำอย่าง ทำอะไรลับหลังอย่างต่อหน้าทำอย่างลับหลังทำอย่างหรือเปล่า ความรักคุณเป็นแบบนั้นไหมนะคะ มันเลยทำให้คุณเป็นสี่ดาบนอนนิ่งๆ นอนเจ็บ นอนรักษาแผลกายแผลใจอยู่แบบนี้ คุณก็สงสัยนะ ตกลงเขาคิดยังไงกับเรา ในความสัมพันธ์นี้เขารักเราบ้างไหม เรารักเขาไหมไพ่เป็น vice versa ได้นะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ถ้าคุณไม่แทงเขาเขาก็แทงคุณนั่นแหละ ไม่รู้ว่าใครแทงใครเนี่ย อ่ะ ขอดู The The Lover คืออะไร รักของเราเป็นรักของสองสามคนไหม เป็นการไปไปกลับกลับกันอยู่ไหม หรือยังอยู่กันในหมู่เพื่อนฝูง ยังอยู่ในที่ทำงานเป็นเจ้านายลูกน้องเดินสวนกันไปสวนกันมา ไปไปกลับกลับ on on off off กันอยู่แบบนั้นไหม อ่า หรือความรักครั้งนี้มีคนคิดมากในความสัมพันธ์เกินไปไหม อีกคนนึงความอยาก ความอยากและความต้องการเยอะ คืออยากได้เป็นคน sensitive เป็นคนคาดหวัง ถ้าคุณไปคาดหวังกับคนที่คุณรัก และคนที่คุณรัก เขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณคาดหวังได้ เขาไม่สามารถเติมเต็มคุณได้ รักนั้นก็คงจะมีแต่ทุกข์ หรือคุณเป็นคนคิดเยอะไป คุณเป็นคน sensitive ไปไหม คุณรักเขามากเกินไปไหม คุณยังไม่ทันรู้เลยว่าเขารักคุณไหม แต่คุณไปทุ่มกายทุ่มใจขนาดนั้นแล้วหรือเปล่า คุณเผลอใจไปกับอะไรง่ายๆหรือเปล่า เออ เพราะคุณเป็นคนอ่อนไหวนะ เป็นคน sensitive เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว นะจ๊ะ อาจจะมองว่าถ้าฉันรักเขาแล้วเขาก็อาจจะรักฉัน ไม่ ไม่ คุณรักเขาเขาอาจจะไม่รักคุณก็ได้นะ เออ ประมาณนั้น คุณก็ค่อนข้างจะมีความดื้อรั้นอยู่ในตัว มีความดื้อรั้น มีความอยากเอาชนะ มีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน ในบางครั้งเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือไม่ได้ในในความต้องการของคุณน่ะ คุณก็ไม่อยากอยู่ในความรักแบบนี้แล้วไหม คุณกำลังพิจารณา คุณกำลังมองอยู่ว่าที่ผ่านมาน่ะ คุณทน เพราะคุณรัก แต่ตอนเนี้ย มันเหมือนว่าคุณคิดว่าฉันรักฉันถึงทน แต่ตอนนี้ความรักของคุณยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ แต่ไม่อยากทนแล้ว มันเป็นแบบนี้มาเนิ่นนานแล้วที่เราทำอะไรเพื่อคนที่เรารัก แต่เขาสิไม่ได้ทำอะไรเพื่อเราเลยไหม ประมาณนั้นหรือเปล่า The High Priestess รักครั้งนี้เป็นรักลับๆไหม เปิดเผยกับคนอื่นไม่ได้ไหม หรือว่าคุณเองน่ะ จริงๆน่ะ คุณก็รู้นะ ว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ หรือตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ หรือเขาเป็นคนมีความลับเยอะกันแน่ รักครั้งนี้อาจจะเป็นคนบางคนมีความลับเยอะ มีความรักเยอะ มีทางเลือก มีช้อยเยอะ ซึ่งช้อยนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้เป็นคุณไหม เขาอาจจะดูอัธยาศัยดี แต่เขาอาจจะไม่ได้มีใจก็ได้นะ หรืออาจจะเวลาต่อหน้าคุณก็อาจจะพูดว่าเขามีใจ แต่จริงๆแล้วเขาทำอะไรลับหลังคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เออ แล้วไงต่อสิ The World คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน ราศีเมษ เออ ไม่ใช่ค่ะ ราศีมีน ราศีกัน อ่าหรือว่าความรักครั้งเนี้ยมันเป็นรักที่ เราสองสามคน เป็นความรักที่เป็น third party หรือคุณรักกับเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะเป็นเจ้านายลูกน้อง เขาอาจจะเป็นคนที่ ช่วยเหลือคุณในด้านของการงานก็ได้นะเออ หรือว่าคุณกับเขาเนี่ยกำลังศึกษานิสัยดูใจกันอยู่ก็ได้แล้วเขาอาจจะไม่ชอบนิสัยบางอย่างของคุณคุณอาจจะ อ่านิสัยดื้อรั้น นิสัยเอาแต่ใจ นิสัยที่แบบขี้น้อยใจขี้วีนโวยวายจุกจิกจู้จี้ไหมเป็นความสัมพันธ์แบบนั้นไหม เออ เขาก็เลยอาจจะไม่แน่ใจในตัวตนของคุณและความสัมพันธ์นี้มันก็เลย ไม่สักเซส คุณอยากได้ความชัดเจนแต่เขาไม่มี หรือใครบางคนอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้แต่เขาไม่ให้ เพราะอะไรที่เขาไม่ให้เพราะคุณยังอาจจะไม่ใช่คำตอบ คุณอาจจะยังเป็นคนที่ไม่ใช่สำหรับตัวเขาไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะน้ำ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ไม่เป็นคุณก็เป็นเขาไม่ใช่คุณเป็นคนไม่ดีเพียงแต่เป็นคนดีที่เขาไม่รักโอเคไหมคุณดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเคยได้ยินไหมคุณดีเกินไปเออมันไม่รักคนดีเว้ยประมาณนั้นหรือเปล่าน้ำ กรกฎมีนพฤศจิกอ่ะ ไปที่คนของคุณค่ะ ไปที่คนของคุณ อ่า เขาคิดยังไงกับคุณ คนของคุณเขามองคุณเป็นคนยังไง เขาคิดยังไงกับคุณและเขามองคุณเป็นคนยังไง เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Chariot เขามองว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันมากไม่ว่าจะเรื่องของระยะทางเรื่องของนิสัยใจคอเรื่องของความแตกต่างระหว่างฐานะสถานะเขาอาจจะมองคุณว่าคุณขี้หึงไปไหม คุณเจ้าอารมณ์ไปไหมคุณเอาแต่ความต้องการของคุณเองเป็นหลักเกินไปไหม เออ หรือคุณเองต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่เขาไม่แน่ใจ ว่าตกลงแล้วเนี่ย คุณเนี่ย ต้องการเอาชนะเขาไหม ความรักที่มันดูไปกันยากนะเป็นขาวก็ดำทีเดียวคุณอาจจะคุยกับกรกฎอืม ธาตุดินพฤษภกันมังกร เขารู้สึกยังไงกับคุณเขามองคุณเป็นคนยังไงความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับตัวคุณนั้น ไม่รักไม่เสียใจอ่ะคุณทำให้เขาเสียใจเขามองว่าคุณอ่ะทำให้เขาเสียใจ คุณไม่เป็นในแบบที่เขาคิดหรือไม่เป็นในแบบที่เขาต้องการ เออ คุณทำให้เขาเสียใจมากๆอารมณ์ประมาณนั้น อืม เขามองว่าคุณเป็นคนดื้อรั้น เป็นคนดื้อรั้น เป็นคนชอบเอาชนะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เพื่อนเก่า เพื่อนแก่ ตอนที่เจอกันเมื่อสมัยเด็กๆนิสัยอย่างหนึ่ง พอกลับมาเจอกันนิสัยมันเปลี่ยนไปอย่างหนึ่ง อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อืม เขามองคุณเป็นคนนิสัยยังไง เขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนทำงานเก่ง มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เขามองว่าคุณมีความสามารถดี แต่อีกด้านหนึ่งของคุณอาจจะเป็นคนขี้หึง ขี้หวง ขี้งก ขี้เก๊ก ไปไหม เออ ประมาณควบคุมไหม เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ปล่อยไปไหม จุกจิกจู้จี้ไปไหม อะไรแบบนั้น ห่วงเขามากเกินไปไหม เออ ประมาณนั้น อ่ะ ไปดูคนของคุณค่ะ อ่า เขา คนของคุณ จิตจริงๆนิสัยใจคอจริงๆของเขา ที่เป็นตัวตนของเขานั้น จริงๆเขาเป็นคนแบบไหนคะ เขาเป็นคนแบบไหน กันแน่ น้ำ ทำพาแลนคุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะ ราศีธนู ห้าไม้เท้า เขาเป็นคนแบบไหนกัน คนที่คุณคุยเนี่ย คนที่คุณรักเนี่ย เขาเป็นคนแบบไหน สิบดาบโอ้ เขาเป็นคนแบบไหน เขาดูเป็นคนคิดมาก เซนซิทีฟสูง เขาดูเป็นคนที่เด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นลักษณะของคนที่มีความคิดนะ แต่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ ในความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเด็กมีผู้ใหญ่ ต่างกันด้วยความคิด เขามองว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆก็ได้ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ เขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน เออ ค่อนข้างเอาแต่ใจ ค่อนข้างคิดเยอะ ค่อนข้างเซนซิทีฟสูง อืม เป็นคนค่อนข้างฉลาดนะ ลักษณะของเด็กถือถ้วยเนี่ย เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงบันดาลใจ มีเป็น เป็นคนมีหัวการค้าดี เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว แล้วก็มีความสนใจอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เขาเรียกว่าชอบเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆเออแต่คนคนนี้ คิดเยอะคิดมากเซนซิทีฟมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนอ่อนไหวง่าย เป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวรักใคร รักจริงอยู่เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็เอาแต่ใจเหมือนกันนะค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน แล้วบางทีเขาก็เป็นคนที่ ค่อนข้างชอบสั่ง บางครั้งนะก็ไม่ยอมให้ใครข่มเป็นตัวของตัวเองสูงมาก บางคนเป็นเจ้าของกิจการทำงานอยู่องค์กรใหญ่ๆเป็นผู้นำ แต่เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงานเป็นคนชอบสั่งเหมือนกัน เออ เป็นคนชอบสั่งชอบ control คนอื่นบางครั้งมั่นอกมั่นใจมากว่าตัวเองความคิดของตัวเองถูกต้องชี้ความคิดของคนอื่นไม่ถูกในศูนย์กลางแห่งจักรวาลเนี้ย ฉันถูกคนเดียว เออเป็นคนค่อนข้างจะ ดูนิ่งดูสุขุม ดูรอบคอบ แต่ดูแรง เวลานิ่งคือนิ่งเขาเรียกว่าเวลานิ่งน่ะนิ่งแบบเงียบๆเลยนะ แต่พ่อร้ายพ่อร้ายสุดใจเหมือนกันเอาเรื่องเอาเรื่อง ดูดุดุ ดูอยากจะเวลามีความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเขาอยากจะ control ความสัมพันธ์นั้นด้วยตัวเขาเอง เขาอยากทำอะไรเขาก็ทำถ้าเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำด้วยความที่เขาอาจจะมีลูกน้องบางคนเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้จัดการเป็นคนทำงานรับราชการคือมีลูกน้องบริวารลูกน้องบริวารเยอะแยะชอบสั่งคนที่มีความรับผิดชอบสูงถ้ามองถึงในแง่การทำงานของเขานะเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเก่งทีเดียวอาจจะดูแลครอบครัวได้ดีด้วย เป็นคนเก่งเรื่องงานด้วยมีความคิดสร้างสรรค์ เออดีด้วยแต่ถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ยอมใครง่ายๆไม่ยอมค่ะหึงหึงแรงหึงแรงเวลาเงียบๆแต่เวลาแรงแรงร้ายประมาณนั้น อืม ลักษณะของคนคนนี้แต่เป็นคนคิดเยอะ คิดเยอะนะบางครั้งในการกระทำอะไรก็ตามเนี่ย จะคิดพิจารณาทบทวนไต่ตองจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ค่อนข้างจะคิด ก่อนเป็นคนเก่งอ่ะคิดก่อนทำอะไรเสมออ่ะเป็นคนเก่งมีศักยภาพในการทำงานดีประมาณนั้น อ่า อืมอาจจะมีอายุหน่อยอาจจะมีอายุ คุณกับเขาอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างของอายุด้วยแหละ ทุก ทั้งสองคนที่อาจารย์มองในไพ่เนี้ยน้ำก็คิดว่าน้ำถูก น้ำก็คิดว่าในความคิดของคุณถูกส่วนเขาเองเขาก็คิดว่าเขาถูก มันก็เลยมีความขัดแย้งกันอยู่เนืองๆและมันมีคนคิดมากด้วยคิดบางทีก็ไม่ได้อธิบายคิดหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยหวานปะ หวานผ่าซากไหม เวลาพูดจาบางครั้งถ้าโมโหขึ้นมานะก็มีคำหยาบคายเหมือนกันนะ เพราะด้วยความที่ชอบสั่งพออะไรไม่ได้ดังใจหัวร้อนทีเดียวนะคนเนี้ยอืมประมาณนั้น แล้วก็ อืม เขาชอบทำอะไรตามใจของเขา เขาไม่ชอบขึ้นอยู่กับ ใคร ไม่ชอบให้ใครมาสั่งมีแต่สั่งคนอื่น ไม่ใช่ให้คนมาสั่งฉัน แต่ท่านฉันอยากทำ ฉันทำเองโดยไม่ต้องสั่ง เอออารมณ์นั้น และเขาจริงใจกับคุณไหม เขาจริงใจกับคุณไหม ไม่หรอก ไม่บอกหมดหรอก คนคนนี้บางทีก็หน้าอย่างหลังอย่างเหมือนกัน คนเรามีไหนมีหลายมิติ เวลาอยู่ในที่ทำงานมีมิติหนึ่งที่จะต้องจ้างคีบลุกให้ลูกน้องดูกลัวอยู่กับแฟนอีกมิติหนึ่งอยู่กับครอบครัวอีกมิติหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามในเรื่องความรักกับคุณเนี่ย ไม่อะเขาไม่ไม่ได้บอกอะไรคุณหมดหรอก เขาปิดบังซ่อนเร้นพูดไม่หมดพูดปด แล้วก็บางครั้งก็ ต่อหน้าอย่างรับหลังอย่างเหมือนกัน เออ อารมณ์ จริงใจไหมเนี่ย แต่ความรักตรงนี้มีอยู่นะถ้าถามว่าเขารักคุณไหมรักอยู่นะ แต่ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นนะสิเออความรักนี่ขึ้นมา Two of Cups เลยนั่นน่ะ อืม ความรักยังคงมีอยู่ แต่ถ้า ถ้าถามถึงเขาซื่อสัตย์ไหมซื่อตรงกับคุณไหมไม่ ไม่ แต่การที่ไม่ซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อตรงบางคนก็โกหกเพื่อให้เราสบายใจหรือบางคนพูดไม่หมดเพื่อให้เราสบายใจก็เป็นได้มองได้อีกแบบหนึ่งนะไพ่ใบนี้อาจจะมองได้ว่าที่เขาโกหกอ่ะเพราะเขาไม่อยากให้คุณเจ็บ หรือไม่อยากให้คุณไม่สบายใจที่เขาต้องโกหกหรือพูดไม่จริงเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้พอพูดไปแล้วมันอาจจะต้องทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวเขาก็เลยอาจจะแบบไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมดหรือ ปิดบังซ่อนเร้นในความจริงไว้บ้าง ไม่ได้พูดบางทีบางสิ่งบางอย่างก็พูดไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะน้ำโอเคไหม ประมาณนี้ คนรักของคุณ ชอบกันไหมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยว่าชอบกันไหมแล้วก็คำถามนี้เอามาจากใต้คลิปของพวกคุณนั่นแหละค่ะเอาขึ้นมาทีละคำถามคำถามอยากรู้อะไรถามไว้ใต้คลิปเดี๋ยวอาจารย์เอามาถามให้ช่วยช่วยกันคิดช่วยช่วยกันทำมาหากินนะคะ <laughs> อาจารย์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะถามอะไรดีว่าจะถามอะไรดีว่าถ้าอาจารย์คิดน่ะ มันก็อาจจะไม่ตรงกับใจพวกคุณก็ได้เพราะคุณเจอเหตุการณ์เหล่านั้นอาจารย์ไม่ได้เป็นคนอยู่ในความรักความสัมพันธ์แบบนั้นอาจารย์เลยไม่เกิดไม่เกิดความอยากรู้ไม่อยากถามอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณอยากรู้อะไรก็ ใต้เม้นคอมเมนต์ไว้แล้วบางคนนะเม้นไว้เลยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเยี่ยมมากช่วยๆกันและอาจารย์จะมาถามให้แต่การคำถามลักษณะของคำถามเป็นวงกว้างนิดนึงเออเป็นวงกว้างๆไม่ใช่ถามแบบว่าเรื่องส่วนตัวของตัวเองอันนั้นมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเพราะฉะนั้นถามมันจะต้องถามเป็นวงกว้างๆเขาอาจจะกลับมาไหมเขาจริงใจไหมอ่าเขาสัญญาว่าสิ่งที่เขาพูดกับเรา เขาพูดจริงไหมเขาโกหกหลอกลวงไหมเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นคือคำถามกว้างๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ